อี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 
ผมธาตุน้ำต้องใช้ธาตุน้ำอะนี่
โอเคงั้นเรา
น้ำแข็งไม่ใช่เหรอ
เราไปเต้นบล็อกแม่งเลย
คือซิว enter
ไม่ใช้จงไม่ใช้จอยแม่ง
เออถอนตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
เออจอย
enter เร็ว
เด็ดเด็ด ประเด็นเทศ
มา ฉันบอกเดี๋ยวก็จะเทพ
โคตรเท่มาได้ไงวะ
ไม่
บอสพร้อมยัง
ไม่รู้ดิ
ดูดู
อื้อหือโคตรชาวล็อกอะดูวุฒดิ
โอ้ดูล็อกคนล็อกเอาไปทำไม
โอ้จอล็อก
กูนี่วะ ทีม
อัดยังกดอัดยัง
อุ้ย อ้าว
บอสกดยัง
โอ้โหไม่ต้องถามพี่รู้หน้าที่แล้ว
เออ
อ้าวตายอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวหาย
หายอย่างนี้บอก
เดี๋ยวตาย
เออเอ้ย
อ๋อดีเวน
อ้าวยิงล็อกอยู่เอ้าเฮ้ยขวาน
<laughs> อ้าว
มันมัน control ยังไงอ่ะ
ตีไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อตีดีบอสเหมือนอันเก่าอ่ะ
อ๋อกดตัวดีตีโอเค
แล้ว W W คืออะไร
W
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
W เชียร์ลีดเดอร์เอ
แล้ว E E
เย้ เอ้ยอ้นทำไงวะตีลังกาเงี้ยอ๋อตี
กดกด W กด W
อ๋อ spacebar เอ้ย spacebar กระโดด
อาวุธโคตรหรูอ่ะดูดิ ก็จะหรู
โอ้โห
โอ้โหคุณคนหรูอ่ะ
เพชรเอาเพชรมาทำด้วยนะ
โอ้ย อิชโอ้ย
เออ
เอ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อิชอิชอิช
อันนี้
กระโดด
เอ่อ
อ้าวไม่เกี่ยว
คุยไงวะเอ้ย quest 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 จ๋า
Hey did you for
เอ้าบอส
คุยไงวะ
time to use item
คุยไงอ่ะ
คุยไงอะบอส
อ๋อ
คุยไง
กดตัว Q ไง
โอเควะ
อ๋อต้อง
B ซื้อซื้อไหมกูซื้อไม่ใช่
เออ
I'm no money
เออไม่มีตังค์
กดตัว Q เหรออ้อน
ตั้งค่าแป๊บนึงนะ
ไม่มีตังค์เอ้ย
กดตัวอะไรนะ
เอออยู่ไหนวะเนี่ย
กดตัว Q ไง
มันบอก ให้กดตัว X อยู่อ่ะ
ไม่เห็นขึ้นเลยวะ
ไม่เห็นขึ้นเลยอ้น
หรือ
อ้น
ไปเถอะปะ
กดตัว X
อ้นแม่งหลอนกู
เออมันบอกให้กดตัว X ไม่เห็นมีหาอะไรเลยไม่มีแต่ให้เสียตังค์ไอ้บ้าเอ๋ย
เอ้า ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยมันกดอะไรอ่ะ
อ๋อ
กด X กด Q
กด Y กด Y เปล่าไม่ใช่
Y ด้วยเหรอ
กด X กด Q
ผมนี่งงเลยเล่นครั้งแรก
อยากไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ยพี่ผม
เออไปไป
ซื้อสนใจ
ยัง
เออ
ไป
ไอ้ไม่สนใจ
เว้ย
อุ้ย
ไม่รอกันเลย
บอสกดอัดเลยใช่ไหม
พี่อย่าถามอย่างนี้ดิแล้วใครมันจะ
อุ้ยอะไรวะน่ะ
อย่างนี้ล่ะเฮ้ยคริสตัล พระราชา
เออ
ครับทำหัวแม่งทับหัวทับหัว
โอ้ดูราชาโคตรกากอ่ะ
หัวเลยเหรอโอ้โหโคตรจะเทพ
นี่ขี่เฮ้ยอ๋อคริสตัล
มันจะชื่อเดิมเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยจัดมันได้เลยกัปตันไม่ใช่พระ
ไหนไหน
อ่าวิ่ง
ราชา
ไหนไหนไหน
เลยวิ่งเลยนำไปเลย
เอ
เออหลอดวูดแม่ง
อคนนำหน้าสุดต้อง
พอตุ๊ดแต่อุ้ม
เฮ้ย
ตายก่อนเว้ย
คุณวุ้นไปซื้อขวดเลือดมาเหรอ
ได้เลย เฮ้ยมาแล้วฟันมันไม่ใช่
เอ้ยโซเอาไม่ใช่นะ
นี่มันคน
เฮ้ยนี่ไง
นี่
นี่นี่นี่เอ้ย
ปีศาจ
โอ้ยโอเซโอเซโอ้ย
ตีไม่โดน
เฮ้ยมันว่ะ
โอ้ยโอ้ย
เออขวดน้ำขวดน้ำเก็บโอ้ยไม่ใช่
อือ อือ
กดบีให้ทำไงวะ
ฟันฟันโคตรรัวเฮ้ย
มีฟันหัวแตกเลยอุ้ย
โอ้ยเก็บตังตังอุ้ยมุดได้
ไก่ไก่
เอ้ยตาอ้าวโอ้
ตังตังตัง
อ้าว
ยตัวเงินตัวทอง
โอ้ยโอ้ยตันคู่ไอ้ตันเออ
เอ้า
skill หมู่บ่
บอสเชลิเดอร์ที่ภาคเชลิเดอร์อะไรนะ
skill หมู่บ่ อือ
อะไรนะเชลิเดอร์อะ
จะเอาบ่โอ้ย อืออือเฮ้ยตังโอ้โห
โอ้ยวุดได้หมดเลย
เฮ้ยตั้ง
โอ้ย
เฮ้ย
อ้นรวยสุดอ้นมีหกเหรียญ
นี่มันเบอร์เซิร์ชชัดชาติ
โอ้ยมันขโมยผมเฮ้ย
ผม ผมโอ้
ไม
ไม่สาวตาแบบโอ้ย
่
ผม
แม่งลากหัว
ไม่นะ ลากเอาพื้นเลย
โคตรเถื่อน
โอ้ น่าสงสาร
ไปช่วยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนใหญ่
อะไรวะ
ไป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 
รอกูด้วย
ไหนไหน
เฮ้ย
กูวิ่งช้า
โอ้ย
กากไงกาก
โอ้ยตีไม่โดน
โอ้สักคนแน
อือ่ อือ อือ อือ
หมดแล้วหมดแล้วโอ้ยโอ้โหได้เหรียญเอ้าไม่ได้สักเหรียญไอ้บ้าเอ๋ย
เฮ้ย อืมเฮ้ยตังตัง เดี๋ยวนะกด skill
ของมั่งอี
ทำไมเราไม่เห็นมีตังอย่างเขาเอ้ย
เอ้าทำไมผมเลื่อน
สุด
เฮ้ยมัน
รถคน
เศร้าแสน
บุกแล้ว
เดียวอ่ะ
เซ็ง
เออค้าง
อ้าว
อ้าวค้าง
ค้าง
waiting for player ใคร
ใครว่า
อ้าวมาแล้ว
มาละมาละ โอ้ผมเลื่อนรถคนเดียวเลยอ่ะ
อือโยน
เอโซเอโซเอโซ
โคตรจะอ่อน
โอ้โอ้เออ
ทำไงได้
เออเออเออ ตังตังอือฟันหัวขาด
ผมมีผมมีหน้ากากเก่าอยู่
เฮ้ยมีกระโดด
อือ
กระโดดเหยียบพื้น
อือเก็บตังอ้าวเฮ้ยตังเก็บตัง
ทางไหนวะ ไหนอ๋อนี่กระโดด spacebar
ก็ spacebar กระโดด เฮ้ยโหเลือดสาด ไปครับลุย
ลุย
โคตรเละ
บุกตัวสงคราม
เรามากันเป็นกิว
Lord of the Ring ฆ่า
กิวนักล่า
orc ให้หมดไอ้ฆ่า orc ให้หมด อืออืออือ
ดูแล้วโคตรงงว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเอ้ยเขาใคร ใครว่าไม่มีนี่หว่า
เฮ้ยแอปเปิ้ล
อู
ไอ้เปิ้ล้
โอ้โห
แท
โอ้โ
แย่ง
ร็ก
ห
เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้คืออะไรอ่ะสิบสองเหรียญเหรอซื้ออาวุธ
เอโซ
โอ้ยซื้อ
โอ้
ได้
เหรอ
สิบสองเหรียญ
ทำสองอ๋อเอาไปซื้อ
ไม่มี
อ๋อ
ไปเถอะ
ตังค์
buy my thing <laughs> ซื้ออ้าวไปต่อได้เลย คุณวุฒิไป
อ้าวไปอ๋อ up status
เฮ้ยมี มี up status ด้วยแต่ไม่มี skill
อันนี้ของบอสก่อน
ไม่มี ไปไหนต่อ
อ้าวบอส up ได้คนเดียวเหรอ
มัน up ได้ที่ไหนมันโอ้ยออกมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้
skill หมู
เออ S S S
นี่แน่ skill หมู
โย
S S S S
skill หมูอืออือ
ทำไมอ่ะ ไอเคโอนทำไมอ่ะ
S S S S
โดน
S S S
ไอออน
S S S
มึงขี้โกงไปปะเนี่ย
โอเคไป
เฮ้ยโอ้โหน่าเกลียดมึงต่อยอ้าวฟันผิด
โอ้ย
เฮ้ย
นี่แหละคือเหตุผลที่ข้าเล่นรถน้อยสุด
ไม้ X X X
ไออ้นไอน่าเกลียด
อ้าวโทษโทษโทษ
อืออืออือ
นี่
อือ
มาเป็นชุดเออไอพวกขโมยเหนียวไก่อุ้ยตังตังได้เว้ย
อืออือเอ้ยอืม ใครได้ได้ได้บาทหนึ่ง
เก็บครั้งเดียวรวยแทบทุกคนเลย
ตังล่วง
โอ้โหตังจ๋าไม่ทันละ
วิ่ง
จากตอนนั้น
โอ้ยบอสรวยสุดอะบอสสิบห้าเหรียญเนี่ย
อืออือ
ไม่มันมาจากข้างหลังโดดโดดเอโซเอโซเอโซ
อือ พี่กด W ดิโคตรมันอือ
จริงเหรอเออข้าวหมอลำ
อืออือ อือผลไม้เอ้ย
อุ้ยแอปเปิ้ล ไม่ทัน เออเมื่อไหร่เราจะใช้หมอลำนะ
เฮ้ย skill โคตรเท่อะอ้น
เฮ้ยแอปโอ้โห
โอ้ไม่นะอดเลย
เอ้ยบ้าตาย
ยายา
ยิ่งเลือดน้อยๆ
โอ้ตัง
ตัวนี้คือค่า
อยู่
ตัง
เอ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยอีกแก
อ้าว สีใครสีชมพูของใครสีแดงของใครสีแดง
ใคร สีฟ้าพี่เลย
เอาเห็นมันเป็นสีแดงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
บอกเป็นเนี่ย
อ้าวสี
ผมก็ขึ้นนะ ใครไม่ขึ้น
เออ
ผมผมก็ผมก็เห็นเป็นสีแดง
เออผมก็เห็นสีแดง
เขาเห็นสีแดง
เป็นสีแดงว่ะ
อ้าว
ถูกไหมวะ
What the
แสดงว่าคนที่แปลกที่สุด <laughs> เอาสีฟ้าใช่ไหม
ผมเอง อ้าว สีฟ้ามันคืออะไร สีฟ้านี่คือแบบ
สีฟ้าคือคนที่ต้องแอนติ้งอ่ะ
ไม
สีฟ้าคือคนที่โดนกล่าวหานั่นเอง
่ คนที่ <laughs> นี่ไงเห็นไหมไม่ใช่ผมแล้วเน็ตผมดี
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ทำไมจะไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยมีขโมยอีกเหรออย่ามาใส่ร้ายกันได้บอก อือโยนแม่ง
เฮ้ย
เอากูล้มอ่ะ
โอ้ยมีธนูด้วยว่ะ
เห็นไหมเฮ้ย
ปุ๊
กดแชร์เทมกดเลขหนึ่งใช่ไหม
ใช่เหรอมันมีของแล้วเหรอ
มีดิมันมีเลือดเฮ้ย
ก็มีอะผมกับวุฒิมี
ไม่ได้เช็ค เออไว้พวกเราไม่มีเขาจะ
โอ้ยกล้วยโอ้โหตังเฮ้ยบีบีเก็บเก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
เราเอ้ย อ้าวโอ้โอ้ธนู ธนูโอ้มีธนูแล้วแล้วมันใช้ไงวะ
เออใช้ไงวะเปลี่ยนอาวุธไงอ่ะ
ไม่สอนกูเลย
บีเหรอ
เฮลแท็กโอ้ได้เลยได้เลย
เดี๋ยว
กดสี่ไม่ใช่สี่ไม่คือตัวเลข
สี่ไม่เห็นได้ธนูเลย
บอกไอ้กดบีอ่ะ
B คืออะไร
นั่นดิ
วี
เอ้ยยกธงขาวเหรอ
มันบอกไอ้กดบีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะบวกก่อนศึกเนี้ยมันโอ้มีคลิกมีหมุน
โอ้ให้เฮลแท็กกดบีเฮลแท็กก็โง่อยู่ตั้งนาน
หมุนเหรอ ฟีลิกวะนี่ หมุนเหรอ
กดอะไรวะ
ตังมานี่
บีจงปรากฏ
ด้วย
ไม่มีอะไรเลย
พี่ทำไร
มันเป็นคอมโบมันเป็นคอมโบเป็นคอมโบ
มันบอกให้กดบีอ่ะ
มันก็กด B เหมือนกัน
เนี่ย ให้ทำอะไรวะ
A ต่อโอ้ยจำได้แล้ว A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  ยิงธนู
ปีแปลว่าบวก
อ้าว มึงรอคอยอือ
รอคอย
ตายยากจังวะ
มันหมายถึงมันหมายถึงปีใน
อือ อือ
ไอ้
เด
จอย
จอยหรือ
จอย
เปล่า
เปล่า
อือ อือเอาเอาเฮ้ยพอแล้วมั้งมันตายแล้วมั้งปล่อยมันอยู่นิ่งๆดิ
โอ้ยดู โอ้ กูจิน
เออคุณวุฒิแม่งก็ไปปั่นมัน
จิน
โอ้
มันมือไปหน่อย
ตายด้วย เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไรมา
โอ้ยมีปืนใหญ่
โอ
วาย
โอ้โห
้
วาย
แกะแกะแกะนี่ระเบิด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลบหลบเลยยิงมันยิงมันไม่ได้ช่วยเลยโอ้
อ่า อ้าว อ๋อใช้ธนู
เออสักคนเน่
เอ้ย ใครมีธนูช่วยหน่อยดิ
เออสักคนเน
มันต้องตีอย่างนี้
่
โอ้มึงอยู่ตั้งไกลเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้ยเย่
บ้า ระวังระวังั
ลุยม น
ไอ้อ้วนอ้วนถ่วงด้วย
เฮ้ยหลบหลบหลบ
เฮ้ย
แท้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ไอ้โอ้โหเต็มหัว
เฮ้ย เฮ้ย
เยอะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไอ้อ้นมึงปั่นอะไรอ้นมึงปั่นอะไร
เฮ้ย เฮ้ยอ้า
อ้นมึงเกรียนปะเนี่ย
เอ้ย
โอ้
โอ
โอ้โคตรโง่เลยอ้า
้ คนจะตายนะ
โคตรโง่เลย
อ้าช่วยด้วย
โคตรโง่เลยมึง
โอ้
ยิงมัน
ตอนวุฒินายหลุดมาจาก
อ้า
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ห่าอ้นไอ้น่าเกลียด
เฮ้ยตัวข้างในอ่ะอุ้ย
อุ้ย
มัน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 กด W ย้ำๆจังหวะนี้
W ย้ำๆครับ W ย้ำๆโอ้ยลอยกลางอากาศด้วยดูดูดูอือ
โอ้โหโอ้
โอ้บอส level up แล้วโอ้ได้ท่าใหม่
เฮ้ยเอเอ เอเอคืออะไร new combo เฮ้ยกระโดดกระโดดตันโดดฟันได้ด้วย
โอ้โห
ดันบอสดันบอส
บอส level up เร็วจังวะอุ้ยอุ้ยชนยัง
โหดไง
กูจะเฟี้ยว
เฮ้ยเจ้า
ยิงไม่โดนอีก
โอ้ย somebody get some
โอ้โห
พี่หลอดบูทอาร์มแล้ว
ต่อไป
ตายซะตายซะ
ผมว่าเวลแม่งอยู่อยู่ที่ผลงานว่ะใครช่วยเยอะก็เวลเยอะ
ตายซะ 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 ตายซะ
อ้วนมันน้อยกว่าผมแสดงว่าผลน้อย
ตายซะ อีอีมันว่ะเฮียเอ้ยอี ไป
ไป
บอส เร็ว
โหวุฒแม่งโคตรหรูอะเหมือน จี เอ็ม มาเองอ่ะ
ขี้โกงมากเบอร์
คือแบบ
อื้อต่อยด้วย อื้ออื้ออย่าหูเดี๋ยวมันมือเดี๋ยวมันไม่ตาย
เฮ้ย
ไอออน skill ดาบเท่พูดเลย
อ้นเออไอ้อ้นมีตีลังกาตีด้วย ก็จะเทพ ไหนมึงบอกมึงเป็นจอมเวทไงไอ้อ้น
เดี๋ยว ผมตีมันตอนไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ปู
อืมเออธนู
โอ้ยิงอัดหน้า
โอ้
เฮ้ยหลังพี่ตุ้มตุ้มโดดใส่ ฟันอากาศ
เออ เออ
เฮ้ยมีกระทืบด้วยบอส
เออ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 โอ้ขบวกอากาศ
เฮ้ยมี W กดกระทืบ นี่ไง
ไปปลาขึ้นไปตี
เฮ้ยอืออือ
ตังนี่เลยหนึ่ง
ตังตัง
โอ้โหบอสสามสิบกว่าบาทไอ้บ้าเอ๋ย
ตัง
สิบเอ็ดบาทเองโห
โอ้ย
อย่าซื้อเกมนี้ได้อยู่แล้วบอส
เฮ้ยหลับว่ะหลับก็
เออ
หลับ
ฟันดิ
ก็
หลับทำไมหลับทำไม
เนี่ย
หลับว่ะหลับว่ะ
หลับทำไม
ไอ้ level up แล้ว
เฮียแซก
เอเอมั่ง
เอคืออะไรก็ไม่รู้
เอเอแม่งก็ยิงยิงเติมมานานี่หว่า ไอ้ยิงกระสุนเติมมาไอ้เอคืออะไรวะ เอในเนี้ย
โหโคตรมันพูดเลยแม่งฟันฉะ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  ของ
ไข่กะเลน่ามา
เฮ้ยแอปเปิ้ล
แอปเปิล พี่หัดปิดกาลิน่าดิ
เฮ้ย อะไรโคมไฟ
จะปิดกันเลยนะจะคุยกันยังไงอะ
ออฟไลน์ไง
อ๋ออ๋อตั้งเอาไว้เอาแป๊บหนึ่ง
อืออือ
กลัวมันหลุดน่ะ
อือออฟไม่หลุดไม่ได้ stream
ไม่ใช่กลัวพับแล้วหลุดเลย
โอ้โหไม่ไม่ไม่ต้องพับแล้วงั้นปล่อยมันไป
อ้าวโอเคปล่อยมันไป
โอ้
ปล่อยฟัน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 
ปล่อยกูเป็น เปิด
ฟันโดด
พวกเราหมาหมู
โดดโดดโดดฟันโดดฟัน
หมาหมู
โดดฟันโดดฟัน ไป
แม่งออกมาเป็นแคคเกอร์เลย
โคตรเสื่องเลย
let's go ไป
ไป ผมนำทัพเอง
go พวกเราตื้อตื้อฟัน
เอ้าทำไมเรามีธนูกันแค่สองคนวะบอส
พี่เออไม่รู้ว่ะ ก็เขามี
เฮ้ยแอปโอ
โอ้ไปแล้ว
ใครแม่งยกเงินมา
นี่แหละ
เดี๋ยวนะด่านมันใกล้โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โหให้สู้บ่
ให้กูหมดนี่โอ้โห
มันอวยใคร โอ้ตัวแค่นี้อย่าไปกลัวมันเฮ้ย
อุ้ยโอ้โหไม่ไม่ใช่มั้งโอ้โหมันมันชอบ
โอ
โอ้้
เราขอถอนคำพูดเกียหมาเดิมเป้า
นี่มัน นี่มันยิงธนูอัดหน้าเลยเนี่ย
เกียหมา ปล่อยปล่อย
ยิง
เฮ้ย
กูไป ปล่อยกูไอ้อ้น
ทำไมมองทำไมมองคอย
ไอออน มึงโอ้โอ้
ปล่อยกูไป
โหแบนแบน
เออช่วยด้วย
แบน แบน
ที่ตูดไอ้อ้นอ๋อ
ไอออนไอปอดเฮ้ยช่วยด้วย
ลุย โอ้ยโอ้ยน้ำโอ้มีการหันตูดใส่ด้วย
โอ้โห ใจเย็นเออ
ตาหนึ่งครับบิน
โหโคตรโหดอ่ะคนโอ้ใจเย็นโอ้โห
ระวังมันโดน
เอ
แบน
มึงอย่าบังดิ
อเต็มเต็ม
ไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
หัว
ช่วยอ้นก่อนช่วยอ้น
จมดินแล้วเนี่ย
อ้นซ้ายขวาซ้ายขวาอ้น
อ้นกดเองอ้นต้องกดเองอ้นเฮ้ยน้ำ
โอ้
โอ้
เราไปเล่นบล็อกมาทำอะไรอ่ะ คนละเกมวะนี่
เอ้ยเจ้า เจ้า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 
ใจเย็นเออ
โอ้ยจมโอ้จมดินจมดิน
อ๋อ จมดินเลย
มีโคตรเทพ
ยิงต้องตุยหลังเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยแค่กด spacebar เฉยไม่ก็หมุนกลางอากาศแล้วโคตรเท่อะ
เออกด spacebar สองครั้งเหมือนกัน
ปั๊บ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 
หลบซ้ายหลบขวามันเป็น trick เว้ยต้องตีด้านหลังคนหนึ่งตีด้านหน้าคนหนึ่งใจเย็น
โอ้ โอ้ยโดนทุกช็อต
เฮ้ยแม่งโอ้โหตีลังกาด้วยอย่ายืนบังดิเฮ้ยเฮ้ยขำขำ
หัวล้อเหรอเอ้าจมดินนี่มา
หัวล้อหัวล่อละหัวล่อละ เฮ้ยระวังน้ำ
จมดิน ยา
โอ้ หัวแตกเลย
เฮ้ย
ใครร้องเฮ้ยสาวไปแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เชอรี่เชอรี่
เชอรี่
สาว กลับไปนาย
สาว เฮ้ยเฮ้ยมันตีลังกาเอาขำชอบใจเหรอชอบใจเหรอครับชอบใจเหรออุ้ยอย่าโอ้โห
เฮ้ย อะไรวะ อุ้ยอุ้ยกลับบ้านอุ้ยโดนทุกคน
อือ
อุ้ยใครตายอุ้ย
อ้าวอ้น
วายอ่ะ
ไอ้โอ๊ต
เฮ้ยวายดิกดวายช่วยอ้นเร็วไปกด
เป็นลมแดดเหรอ
กดปุ่มแลกดปุ่ม
วายช่วยอ้น
กดวายวายกด
แลวายเหลืออะไร
โอ้แบน
วายรัวๆ
เฮ้ยกดวายพี่ดีกดวายรัวๆกดปั๊มหัวใจเร็วกดวายสิอ้นเร็ว
โอ้ยคนจะตายนะคนจะตายตายที่นี่เถอะ
ไม่ใช่วายเหรอ
วาย
ไม่ใช่ไม่ใช่วายของจอยเหรอ
วาย มันบอกให้กดวายว่ะวายของจอยคือหาอะไรวะ
ไม่รู้
อ๋อนี่ไง
อะไร
นี่
กดอะไรอ่ะ
กด W กด W โอ้ปั๊มใจ
พี่
อ๋อ W
หน่อย
กดให้ตรงดิ
ขอให้โดนตรงกลางขอให้โดนตรงกลางเร็วใครก็ได้โอ้ตายเป็นแพ็คคู่
เอาอีก อย่าง ปั๊มปั๊มค่อยที
เร็ว เร็วช่วยหน่อย
เฮ้ยมองไม่เห็นเว้ย
ผมเตียงแล้ว เอ้ยผมตายเลยปะวะ
เออ
อ้นเลี้ยงไปทางนู้นดิอ้นเลี้ยงไปทางนู้นดิอ้น
ปั๊มได้ เฮ้ยเดี๋ยว
อ้อยปั๊มอ้อย
ดูด้วย
ปั๊ม ปั๊มปั๊มไงวะ
ว้าว
ปั๊มปูบังงี้ ดูดูทำหน้า
ผมตายจริงเลยตอนนี้ปั๊มไม่ทัน
อ้าว อ้าวคุณคุณวูดกดซ้ายขวาสิไม่ได้ปั๊ม
วุฒจะกดซ้ายขวาซ้ายขวาดิเพื่อนเออ ผมช่วยไม่ได้แล้วเอ้ยช่วยวุฒดูอันนี้ช่วยวุฒก่อน
W ใช่ไหม
อ๋อถ้าอยู่ตรงกลางจะได้เยอะ
โอ้ย
เออ
โอ้โห
เออ
มึงจะ
เออ
เออ
เออห้าถึงสามโอ้คุณนอนตายดูตาเลย อ๋อ
เกรียนว่ะ
ช่วยด้วยผู้หญิงเหลือคนเดียว
ขำขำชอบใจ
โอ้ยบอกสีแดงนี่ต้องของผมแล้วเนี่ย โอ้โอนเวล
โห
โอ้ช่วยด้วย
อ่ะ บอกได้เลยว่ามึงบวชน้อยมาก
โอ้
จนวุฒิจะน็อกรอบอยู่แล้วอ่ะ
รอดว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเถอะเรานอนดูโอ้ยปั๊มเราได้แล้วโอ้ยเกือบตาย
อืออือ อือ เราช่วยพี่แล้ว
พระเอกกลับมาแล้ว
ฆ่ามันอ้าวน้ำตาคลอโอ้โหโอ้โหมันไส้โอ้โห
อุ้ยรวย
ว้
นี่
ร
า
ตังบ่
วย รวยเป็นเศรษฐีในค่ำคืน
นี่ตังโอ้โหเก็บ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอขอ
อุ้ยคิดเต้า
โอ้ยเพชรโอ้ย ตัดบออุ้ย
อู้
คุณเก็บฝั่งเดียวเลย
เจ็ดสิบเอ็ด
ไอ้บอสมึงซื้อเกมใหม่ได้แล้ว
ตัดตัดไปเลย ไอ้ตัดไง
เฮ้ยตัดอะไร
ไปช่วย
นี่ไงล่ะหูคนหล่อ
เออ
นี
ก็จะหล่อ
่ คนหล่อพิชิตสาว
รู้สึกดูดี
โอ้ผมประจบก่อนเลย
เฮ้ยอย่าพึ่งนั่นนมผมนั่นนมไม่ใช่ไปต่อ
ก่อนเลย
อ้าว
อ้าว
ไปไงอ่ะ
เออไม่ได้ผมเลือดลดน้อย
เฮ้ย
โอ้ตีผมไม่
อะไรเหรอเขาให้ทำอะไรอ่ะ
เห็นได้ด้วยเหรอ
เอ้าตีไหมอ่ะ
โอ้
อ๋อ
มันตีกันได้ด้วยเหรอ
ผมว่าทุก ตายไม่ตีกันเองว่ะ
อ้าวไปไงอ่ะ
ทำง่ายช่วยกันได้โอ้หัวโลน
เอา
โอ้โห
โอ้
ใครจะไฟกับข้าแบทเทิลบอลกันเหรอ
ไปไกลๆกูแล้วให้เขาเขาให้ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้ทำอะไร
เฮ้ย เดี๋ยว ขอหัวใจหน่อย
ปั๊มปั๊มอะไรหัวลูกงั้น
อ๋อ
ไปนี่เรา
ชมไพ่อะ
ไอ้
ไอโอนหักหลัง
ชมไพ่
การไอโอนหักหลัง
ยอน
หรือชมไพ่อะ
ตาย
หรือชมไพ่อะ
ตาย
ไอโอนมันหักหลัง
หลุดก่อน
เพื่อนเลย
ไอ้โอ้ยมันจบ
หรือชมไพ่
เอาได้ครับ
โอ้
โอ้
โอ้โห
โคตรขี้โกง ไอโอนขี้
อ้าวอีพีเยอะสุดว่ะ
โอนโคตรขี้โกงอ่ะ ไอโอนโคตรขี้โกงอ่ะพูดเลย ไอ้เหี้ย
โอ้
แม่งฆ่าหมดเอาคุณวุฒิอัพ
กูนี่หัวขาดก่อนเลย
คุณวุฒิอัพเลย
damage เอาไว้นะ
เอาอะไรดีผมเอาแท้งเนี่ยเหรอ
เฮ้ยเอจิเหรอ เอจินี่เน้นว่องไว
คุณวุฒิจะแท้งเหรอแท้งผมไม่เอานะ
เออเอาอะไรวะวุฒ
เย็ด
เอาตาอ้วนตาอ้วนน้ำอะไร
ก็
อ้วนน้ำสแตง
เอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยไม่โอ้มีค่าค่าสถานะอยู่แล้วอันหนึ่งอ่ะ
เอจี
ไหนวะ
เอจีอ่ะเอาเมจิดีกว่าเอาเมจิอีกค้รั้งเอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่เนี่ย โอ
มาตาบอส เอาอะไร โห ผมนี่กล้ามยังใหญ่เลย
พี่เอ้าถ้าพี่จะเอางั้นผมจะได้เอาอื่นเดี๋ยวตบ เอาไหนดี
อ่าไหนไปไหน
อันนี้ดิ
อันนี้เหรอป่ะ
เออ
กู มึงจะจำไว้กูจะเหลือเลือดไม่ใครวะ
ผมเป็นอ้น
อ๋อเมื่อกี้นี่มันค่าอ้าว
กูจะไม่
อ้าว
คุณวุฒิ
ไอ
อ๋อมากด
ยังไม่อัพ
ไม่เอาเอาอะไรโอ้โหกล้ามยังใหญ่เหมือนกัน
เอาสแตงโอ้โห
กดกดตัวไหนวะ
กด enter
เตอร์
จบ
เอออ้วนกูจะเหลือเลือดไว้ฆ่ามึง
เอาไปไปไหนเอ้าไม่เอาด่านเนี่ย
อ้าวแล้วมาแล้วบอก
เฮ้ย
อ้าวตัง ก็ไม่บอกกันอุ้ยออกไกลๆก่อนจะไม่ยิงกันเอง
เฮ้ยมีกี่ มีกี่วัวด้วยไม่ใช่วัวดิ
อีกา
เฮ้ยพอแล้วมั้งตายแล้วมั้ง
โอ้ ผมนี่ชอบกิ้งกาเลยอยากขี่ อยากขี่กิ้งกา
ดูดูมัน
อุ้ยกิ้งกาใครตีโอ้โหผมนี่ควบเลยผมนี่ควบเลย
อ้าวอะไร เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้ ผมง่วงมาแต่ไกลยกให้อ้นเลยเอ้ยไม่ใช่ยกให้บอสเลยวันนี้
โคตรโหดเลยอะ พี่
โอ้ย นี่บอสนี่ต้อง
เอ้ยไออ้นไออ้นเรื่องตังค์นี่นี่คนแรก
แอปเปิ้ล
โคตรน่าเกลียดพี่ตีทำอะไรทุกอย่างนี้
งับ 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 งับงับเด็กไอ้เงี้ยงับงับ เป็นไงสบายใจ
ทำอะไรทุกอย่างดีเฮ้ยโอ้โห
ไงให้มันแดกเนี่ย
คุณวุฒิ โคตรโหด
โอ้เราได้ skill ใหม่เขาจะพระเอกเฮ้ยยาไก่ผมเออนานเดี๋ยว
โอ้
ไอโอนไอ้น่าเกลียดเอ้ย
โหมันกันด้วย
ไอ้ที่นี่ไล่เก็บตังค์อย่างเดียวเลย
งามอุ้ย ยาอย่าโดอุ้ยไอ้ยายาของผม
ไอโอนไอ้เหี้ยไอโอน
ยาอุ้ยนี่ไม่ไม่ยอมยกไข่ตัวนี้ให้ใครเด็ดขาดงาม
ขี้แม่งไปคนหนึ่งอาสู้ไปกูเล่นมั่งไอโอน
นี่โคตรจะเท่อัศวิน
ตายแล้วมั้งตายแล้วมั้ง
กาเขียว
นั่นแหละ
โอ้ตามผมมา
ขี้แม่งโคตรเอาเปรียบเลย
ผมมีเนินด้วย
เอ้ยตัง
อุ้ยตัง ไม่ได้แดกหรอก
ได้ได้อุ้ยแดกไปดิ
งามงามอุ้ยแครอทอะไร
แครอท
แอปเปิ้ล
ดูไงเป็นแครอท
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
หนูต้องมามา
ยิง
งาม
พัฒนาเลยดิ
ยิง
งาม
ยิง
ไป
งาม งามเลือดเลือดผมไม่ลดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเวลสามว่ะ
โอ้ยอุ้ยมันโดนไก่ผม
มาว่ะมาว่ะ
ยัง ผมจะไม่บอกเด็ดขาดว่าแค่กระโดดทับตัวมันมันก็ได้ขี่แล้วผมจะไม่บอกเด็ดขาด เพราะผมจะ
เฮ้ยเวลสามเหมือนกันแล้วอัพแล้ว
ไก่ผมมาก
ดูสาม
เฮ้ยทำไมอัพเร็วกันจังอ่ะ
นี่ไงล่ะ
เอาก็มึงก็บ่นมันไม่มีไง
เออพวกกระจอก
อ้าวนั่นไง
มึงจะ มึงตั้งด้วย
โอ้โดดยิง
โอ้งามงามงาม
<laughs> อุ้งตีนทั้งที่ไม่เห็น
งาม งามแดกเดียวงาม งามงามตีงามตี ดับเบิลคิว
โอ้โหโอ้โหไออ้น
ดับเบิล
แอปเปิ้ล
อ้วก
ใครอยากขี่ไก่มั่ง
ยิง
ไม่มีใครอยากขี่ไก่เลย
ยิง ยิงโอ้
แค่กระโดดทับมันก็ได้ไก่แล้วเว้ยอ่ะให้ลองดู เนี่ยอ่ะใครอยากลองเล่น
โอ้
เอาเฮ้ยเฮ้ยมันเกือบ
ย
โอ้ยโอ้ยขโมยไก่ผม
ขี่ โหหัวขาด
กด W อ่ะเฮ้ย
อ๋อมีงับได้โอ้เย่ มีฟันมีงับโอ้เจ๋งแจ๋วแจ๋ว
ไปไปไป ไออ้นไอขี้โอ
ไออ้นขโมยไก่ผม
อุ้ยดูมันร้อง
โอ้ ขอผม
ดูมันร้อง
ผมเหลืองผมผมเหลืองเลยจังวันนี้
เสียงมึงฟินมาก
โคตรฟิน
เสียง
ผมเหลือง
ตามมัน
เสียง
เลย
ไปเฮ้ยข้าง
มึงฟินมาก
เอาแล้วไก่อ่ะ
หลัง ข้างหลังอะไร
โอ้ยังเนียนอ่ะโอ้ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยน่ะขี่อย่างงี้เอ้ย
ไปหมดแล้วอุ้ย
เฮ้ยน้องฮูกฟันได้บ่
ข้าปัดสารเงา
อะไรอ่ะ
ไป
ฟันได้ไหมเฮ้ยขี้
โอ้มันขี้ได้ด้วยโห
วันอะไร
เอ้าเฮ้ยระเบิดเลยเหรอ
เยี่ยมเป็นสัตว์
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
โอ้โห
อาบน้ำไหม
โอ้โห
อู้อู
ขนาด้นี้
พอเยอะแล้ว อุ้ย
อ้าว
เอาตก
สุดยอดไปเลยครับ
ท้องเสีย
เดี๋ยว ไปไหน
อู้อู้ เฮ้ยไอคุณวุฒิ
เฮ้ยดาบอยากได้
เสร็จกูอ้าว
อุ้ยเอ้าอยากได้ดาบกูจะทำไงวะ
เป็นอันดับกู
โอ้เย่ได้ขวานแล้ว
เอ้า
โอ้เย่
เอ้าไอ้อ้วนรอดาบมึงก็ได้เก็บไง
อะไรอ่ะ
สอนกูก่อนนี่กูจะเท่
ดาบอะไรวะน่ะ
อันไหนแรงกว่ากันวะ ไหนวะ เหมือนกันนี่หว่า
อุ้ย
แต่ดาบอ้วนเท่กว่า ยกยก
ทีนี้ซีก็จะกระโดดหมุนตัวไม่ได้ต่อไปโอ้คนที่กระโดดหมุนได้โอ้
ได้ ได้ได้
อะไร
อ้าว
หมดเลยได้
ผมกูก็โดดได้อ้น
ได้ดีกว่า อุ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยเหลือรถไปเยอะ
โอ้ยกระจอกว่ะอ้นโอ้
ไปจอกด้วย โอ้จะอัพแล้ว skill ใหม่มันคืออะไรอ่ะมอส
ไอ้นี่เดินเล่นเอา เอาอะไรเนี่ย ฮะเลยพี่
skill ใหม่อ่ะ skill อะไร
ไม่เห็นมีบอกเลยไม่มีบอกเลยเฮ้ย
อ้าว
เอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้อ้นไอ้อ้น
โอ้ล่าล่า
ขี่ได้เหรอเฮ้ยอย่าทำลาดิ
มันไม่ใช่
กูตามแล้ว
อุ้ย
ลาไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเกมอะไรวะเนี่ย
ยอดเลย
ขนาดไม่แพ้เซาพาร์คเลย
เฮ้ยผมว่าสักพักยังไวกว่า
ตาย
เฮ้ยเอ้า เฮ้ยแอนิมอลตาม
ตามใครอ่ะ
อ้วยิงกู เอาบอก
เฮ้ยอย่ามาแย่งไออ้อน ไอ้เหี้ย
ไรผมไม่ได้แย่งใคร
ตามบอสอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาแย่ง ยิงอ่ะยิงอ้อ
นายเดี๋ยวตามไปแล้ว
อืมฟัน
โอ้โหบอสอยากได้
เคน้อย
อยากได้
ไม่ให้หรอก
ไม่ให้หรอกด้วย
โอ้คุณวุฒิ เอ็กซ์ พี จะอัพแล้วเฮ้ยตัวอะไร
เฮ้ยตัวอะไร
น่าเกลียดจัง
ตีไม่โดนเลยไม่ยิงกัน
เอาพี่ทำร้ายเขาเกินไปหรือ
โดน
อู้น้องไก่ไม
เปล่าโอ้ขี้แตก
ทำกำโมกับกำแพงเฮ้ยทำไมมันถึกอ๋อ
่
ตายแล้วมันตายแล้วแต่ว่า
เอ้ามันออกมาเรื่อยๆเหรอ
เดี๋ยวผ่านก็ตายไง
น่าน่ามันแอบอยู่ในกำแพง
โอ้ยมีฟันด้วยอ่ะ
ช่วยด้วยอ่า
ไอ้อ้นอะไร
อืมกระทืบ
อูเวลอัพเวลอัพ
อือกระทืบ อือกระทืบอ้าว
เวลอัพเลยครับ
พอแล้วมั้งตายแล้วมั้ง
ฮึบ ฮึบ ป่ะ โอ้
ในตัวเนี้ย
ได้อาวุธใหม่อ่ะเอ้ยผมขอเปิดเปิดไงเปิดไงครับ อุ้ยดาบดาบสมมุติอุ้ยอันนั้นเท่กว่า
เฮ้ย เฮ้ยชี้บวกตอนนี้
นี่ อุ้ยอะไรวะน่ะ
มันบวกเอจีอะไรอ่ะ
บอก เอออันนี้เพิ่มเอทีด้วย อ้าว
แล้วไปยังไงต่อ
อันนี้เพิ่มอะไรวะ
นี่เหรอเออนี่
โอ้อันนี้เพิ่มความถึกมาอยากถึกหน้าด้าน
อยากหน้าด้านก็ไปบอกดูของผมอย่างกับไม้นวม
ไป
อะไร hammer เอ้ย
โอ้โห
หมี
วะ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่หมีพี่หมีพี่หมี
หมีเป็นไร
เป็นไรวะ
หมีขี้แตกเหมือนกวางโอ้โห
โอ้โห
มึงไม่น่าเดาเลย
เอาดาบมา
มันป่าอะไรเนี่ย
กูว่าแล้วเหมือนกวางเหมือนมันคู่เลยเฮ้ยไอพี่ไอพี่ตีไอพี่ตีไอข้าวโพดเอ
กดแค่นี้ใช่ไหม เฮ้ยโอ้ตัง ตัง ไป
อ้าววิ่งไปไหนอ่ะนี่เนี่ย
โอ้ช่วยด้วย
อะไร มันจะแดกโอน
ไออ้นไอปอด
ตัวหมาหรือมี
เฮ้ยซักผ้า
พาอยู่ได้
อ่า
ว่างเนอะ ว่างเนอะซักผ้าเนี่ย
แม่เดือน
โหทืบลุมตีนในหลังป่า
เฮ้ย มันหลุด อืออือมา
อือ
ตัวหลังใครโจ้
อือ
อะไรวะวุฒ
อือ
วุฒได้ธนูใหม่อ่ะโคตรจะเท่อะ
อือ อือ ไอ้อ้นกูไม่ให้มึงหรอก
ไง
ไม่
โอ้วิ่งก่อนไม่ต้องเจอของดีแน่เลย โอ้นั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว
เอาบอสว่ะ
นี่ของดี
เปิดทียังไงเปิดทียังไง
ไก่
โอ้โห
ไก่โอ้โห
โอ้โหบอสบอสบอส
โอ
ตัวไล่
ขี้ปะเนี่ยบอสเชื้อราปะเนี่ย
้
ตัวไล่
กล้ามอย่างใหญ
โอ้ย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 
่
รอ
ตีได้ด้วย
เฮ้ยชูเร็วโอ้ไม่ใช่ อีกอันหนึ่ง
ตายตายตาย ตายดิ
อุ้ยอุ้ยมันทำอะไรวะอ๋อมันจะปล่อยลูกมาแล้วฆ่าตัวหลัก
ฆ่าดิ เชื้อราชัดๆ
เพื่อไหนดีเลอ
ไออ้นรู้คิดอะไรไม่ต้องเลยมึง
อ้นโหยอ้นแม่งโดของเดียวเลยคนเนี้ย
เอออ้นแม่ง งี้แก
โช ริวเคน ฮัดโดเคน
มึงทำอะไรย่างกูเห็นมึงยืนเด่น
เออไอ้อ้นแม่งยังยังไม่อัพเลยเนี่ย ตายดี เอ้ยเอ้ย
เชื้อราโคตรกระจอกเลยพูดเลย
เอ้ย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 โอ้ยเราโดนปิด เออตัวเก่ามันเก่งนี่อีกโอ้ ก็จะเฟี้ยว
อันนี้มันเป็น mini boss ไงถ้าเกิดเจอบอสจะต้องเจอ
ใช่เหรออันนี้ mini boss เนี่ย
เออเนี่ย mini boss เองพี่
ก็ต้องเจอเจ้าหญิงด้วยดิ
เออจริงด้วย โอ้ยโอ้โหขนร่วง
เฮ้ย
เดี๋ยวช่วยเจ้าหญิงได้คนหนึ่งก็พอก่อนแล้วกันแล้วบอสค่อยอัดใหม่
พี่พูดทำไมอีกเนี่ย
อุ้ยตัวลาย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะกระต่ายขี้แตกอีกมั้ยเนี่ยมีโอ้โห
ทำไม
โอ้
เอา
เออ
อัดหน้า
สุดยอดไปเลย
โคตรหน้าเลย เอาหายแล้วเหรอห้องนี้เนี่ย
อะไรมึงอีก อะไรมึงอะไรมาอีก
หมีปะเนี่ย หมีมันเออเออหืมเชื้อราตัวใหญ่อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ตาล
โอ้โหโอ้โหวิ่งเลยครับ
โอ้สุดยอดไปเลย
วิ่งเลยขี่กวางวิ่งด้วยโอ้โห
สุดยอดไปเลย
เราด้วย
สุดยอดไปเล
อุ้ยเออเออโดด
ย อ่าโดดดิโดดดิเว้ยโอ้โห จังหวะนี้ไอ้คือซักไม่ไหวแล้วเด้อ
โอ้ โอ้
โอ้โห
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอ้าว
โดดไปลูกโดดไปโดด
ไอ้สุดเกิน
ขี่ไปโดดไปก็ได้อ้าวติดตายเอายังไม่ตาย
เอ้า
เฮ้ยเหลือเลือดเยอะไว้
เว้ย
เอ้า
ไอ้อ้นมันแย่งซีนแม่ฆ่ากูอีก
เออ
มันบอกกูเลยโอ้โดน
โอ้โอ้โอ้
วิ่งนำแล้วจังหวะนี้
คุณวุฒิคุณวุฒิแม่งผ่านได้ไงโอ้
โอ้ไอ้ยา
อ่าเออเอออ่าโอ้ยเย่อ่าเออโอ้ยเออเออตาย
ช่วยพวกมันโหดจังวะ โอ้ ตายเลย โอ้ยก็จะเสก
ติดมัน ติดมันเอ้า เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทันไหมเนี่ย
เฮ้ย เอ้า
กูคนว่านี้
เอ้า เอ้าตายเลย
สุดแสนจะทรหดอดทน
โอ้
เอ้
ไม่เหลือโอ้ย
เรียบร้อย
ตาย อ้าว สรุปทำไม่ผ่านอยู่ได้ไหมเนี่ย
เรียบร้อย
อะไรวะ
ใครเลือกในดันเนี่ย
คุณวุฒิ ไม่
อ๋อถ้าสแตนมันจะเพิ่ม damage อันนี้เพิ่ม magic Cover อันนี้เพิ่ม
อืมอันนี้เพิ่มเลือด
เพิ่มเลือดอันนี้เพิ่ม speed
นี่เพิ่ม speed ดีกว่า speed กับอะไรวะเนี่ย
speed กับก็ speed อะเพิ่มความเร็วอะ
เพิ่มปลีกนะ
ความเร็วในการโจมตีอะ
เพิ่มอันนี้สองอันแล้วกันโอเค
ไปไหนโอ้โหไปนู้นก่อนนี่
ตกลงเมื่อกี้เรายังไม่ผ่านเลยนะเนี่ย
เออนี่ตรงนี้ตรงนี้
เอาไง
ฟาร์มนี่ต้องฟาร์มจะใช้ไงขี้เกียจ
ไปนี้กันนะ โอ้กิ่งไม้
ไป